สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพ วันนี้มาดูปฏิทินการจ่ายเงินค่าป่วยการของอสม ในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เงินจะเข้าบัญชีธกส.ของท่านวันไหนนะครับ จะให้ท่านดูตารางนี้นะ ที่จริงตารางเนี่ยเป็นปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินค่าป่วยการของอสม ในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ทุกเดือนนะ ดูได้หมดเลยแต่วันนี้ เราจะดูในการจ่ายเงินของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าเงินที่จะเข้าบัญชีในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ก็เป็นรอบการทำงานเดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้น เราดูตรงเดือนมกราคมนะซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่อสม.ส่งรายงาน ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนก็ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 66 นะครับ แล้วก็สถานบริการยืนยันผลงานของอสม.บวกข้อมูลการจ่ายเงินให้กับสสอ.ผ่านระบบ e-Social Welfare ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปก็มีการตรวจสอบข้อมูลนะ ท่านก็ดูในช่องเดือนมกราคมนะ ลงมาเรื่อยๆนะครับก็ ไฮไลท์สำคัญก็จะอยู่ที่วันที่เงินจะเข้าบัญชีทุกท่าน ก็จะอยู่ในบรรทัดรองสุดท้ายเห็นไหมครับ ที่บอกว่าธนาคารโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ผ่านบัญชีธนาคารว่าพร้อมเพย์ ถ้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ทุกท่านก็จะได้รับ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นะ ถ้าเกิดเดือนไหนที่ไม่ตรงตามตารางเนี่ยเนื่องจากอาจจะเป็นวันหยุดวันอะไรเนี่ยเขาก็มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งคราวไป แต่ตารางนี้นะครับยืนยันว่าใช้ดูได้ทั้งปีเพราะเป็นตารางที่กรมบัญชีกลางจัดทำ ในการโอนเงินนะครับผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมหรือว่า e-Social Welfare นะครับ ก็แจ้งข่าวสารให้พี่น้องอสม.ที่สอบถามว่ากุมภาพันธ์จะได้ค่าป่วยการเมื่อไหร่คำตอบคือวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ